สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี หมอลำเสียงสะออนนะคะ พี่น้อง สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องยายตุ้มไม่อยากทำคลิปไม่อยากขึ้น มาทำคลิปทำอะไรเลยนะพี่น้อง มีความรู้สึกว่าแบบมันสลดหดหู่ในในใจแบบใดบอกบ่ถูกนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากมาพูดความในใจให้พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มได้รับรู้รับฟังเนาะพี่น้องเนาะค่ะ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะพี่น้อง ไม่ปกติยายตุ้มจะขึ้นไลฟ์ตอนทำคลิปตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าๆอากาศสดชื่นค่ะ ไปนั่งทำคลิปอยู่ในสวนผักสวนครัวนะคะ จะแบบมันก็จะสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะวันละคลิปนะคะพี่น้องมาพบปะ เอฟ ซี ที่เฮาวันนี้ยุ่งค่ะพี่น้องตอนเช้าไปโรงเรียนหลานตั้งแต่เช้าเนาะพาหลานไปทำกิจกรรมค่ะวันนี้วันสุดท้ายวันจบค่ะหลานเฮียนอยู่อนุบาลสองค่ะพี่น้องก็ละบ่บ่ค่อยได้เบิ่งไล่ไล่สดไอช่องต่างๆของยูทูบเบอร์อันฝั่งหมอลำเพชรลำเพลินเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ช่วงบ่ายๆเสร็จจากกิจกรรมก็เลยมามาเปิดเบิ่งมือถือนะคะไปเบิ่งสองสามคลิปพี่น้องยายตุ้มก็เลยใจหายแล้วก็แบบเกิดความสลดหดหู่ในหัวใจค่ะพี่น้องเนาะค่ะมันเป็นอะไรแบบที่แบบไม่อยากให้เกิดขึ้นในวงหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะพี่น้องหลังวันที่ยี่สิบนะพี่น้องเอาเอาวันที่ยี่สิบก็แล้วกันเนาะวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะหมอลำเพชรลำเพลินเฮาโอ้สนุกสนานมีความสุขนะคะหลังจากนั้นมามันก็มีดราม่าต่างๆทุกมื้อทุกมื้อนะคะพี่น้องแต่ก็ยายตุ้มก็ค่อนข้างจะชินแล้วล่ะค่ะเรื่องดราม่าอะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบบช่องโน้นช่องนี้พูดใส่กันแซะกันอะไรแบบนี้นะคะแต่มาถึงวันนี้นะคะมาถึงวันนี้มันก็ค่อนข้างจะเกิดเรื่องที่มันรุนแรงมันรุนแรงสำหรับช่องยูทูบเบอร์ที่เคยสนับสนุนวงเพชรลำเพลินที่เคยอยู่เคียงข้างกับหมอลำเพชรลำเพลินมานะคะพี่น้องถึงจะระยะเวลาไม่นานเป็นปีเป็นสองปีสามปี ก็ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่น่ารัก เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้างกันมาต่อสู้เพื่อหมอลำเพชรลำเพลินมานะคะพี่น้องนะคะ เพื่อนก็ว่าเพื่อนสีเศร้า เพื่อนสีลา เพื่อนสีไปแล้วนะคะ เพื่อนสีไม่มาแล้วนะคะ ไม่มาทำคลิปไม่มาไลฟ์เกี่ยวกับหมอลำเพชรลำเพลินแล้วกะยายตุ้มก็รู้สึกใจหายนะคะ พี่น้องเนาะรู้สึกใจหายเนาะสงสารวงเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง อีตนแม่พรนะคะ อีตนผู้ใหญ่บ้านเนาะอีตน เอฟ ซี ทุกๆคนอีตนน้องๆในวงนะคะ พี่น้องเนาะแต่ว่ายายตุ้มก็ยอมรับได้ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ยอมรับการตัดสินใจของทุกๆคนนะคะ ถ้าเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นบ่สบายใจเพิ่นบ่ม่วนนะคะกะกะเคารพในการตัดสินใจของเพิ่นค่ะกะถ้าเพิ่นจะไปอีหลีกะจะมีแต่คำอวยพรดีๆให้กันเนาะเพิ่นอยู่เพิ่นก็ช่วยวงหมอลำเพชรลำเพลินช่วยประชาสัมพันธ์ ช่วยขายบัตรช่วยขายเสื้อช่วยระดมทุนทำเสื้อเนาะช่วงช่วงหลังๆมาโครงการล่าสุดนะคะ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ระดมทุนในการมาทำเสื้อรุ่นฮักเพลงนี้นะคะ ก็เสื้อยังไม่ได้ออกจำหน่ายเลยนะคะพี่น้องเนาะก็มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นนะคะ ไม่เว้นแต่ละวันเนาะก็จนทำให้เพิ่นคือสิหมดกำลังใจบ่อยากอยู่แล้วแบบนี้นะคะเนาะพี่น้อง แต่ว่ายายตุ้มนั่นยายตุ้มนี่ค่อนข้างจะชินแล้วนะคะ เพราะเพราะอยู่มานำหมอลำเพชรลำเพลินตั้งแต่ตะปุตะปูเนาะก็เป็น เอฟ ซี แม่พร ภิรดีมาตั้งแต่เพิ่นอยู่วงเก่าพุ่นละค่ะพี่น้องก็ตามเพิ่นมาเนาะเพิ่นแยกวงออกมามาเฮ็ดวงหมอลำเพชรลำเพลินกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็ตามเพิ่นมา แล้วก็อยู่กับเพิ่นมาตลอดก็ได้เห็นเห็นความเป็นมาเป็นไปทุกๆเรื่องทุกๆราวนะคะพี่น้องก็เลยก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจแล้วก็ปะทิมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะปะทิมบ่ได้นะคะ ก็ก็ยังอยู่กับลูกๆค่ะ ยังอยู่กับลูกๆ ยังเป็นกำลังใจให้ลูกๆนะคะ หลายๆคนที่แม่ๆพ่อๆที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี มาตะปุตะปูก็ยังอยู่นำกันอยู่นะคะพี่น้อง แต่สำหรับยูทูบเบอร์หรือ เอฟ ซี ที่เพิ่นตามยูทูบเบอร์มาที่เพิ่นมาสนับสนุนช่วงหลังๆนี้นะคะ ที่เพิ่นมาเชียร์มาช่วยมาละเพลินเพลินก็เพิ่นอาจจะเพิ่นอาจจะเอิ้นอย่างฮึ อ่ามีมีความกดดันหลายๆอย่างเนาะมีความกดดันหลายๆอย่างแล้วก็เกิดปัญหาหลายๆอย่าง เพื่อนก็อาจจะท้อหรืออาจจะ หมด หมดแรงหมด กำลังใจที่จะผลักดันที่จะอยู่ อยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินแล้วค่ะ ยายตุ้มก็เลย อ่ะตัดสินใจขึ้นมาเฮ็ดคลิปนะคะ มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไว้ฝากความคิดฮอดคิดถึงถ้าเพิ่นสิไปอีหลีนะคะอยู่นำกันก็ม่วนม่วนเนาะพี่น้องเนาะค่ะถึงจะมีเรื่องดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่นกะสู้นำหมอลำเพชรลำเพลินมาในช่วงระยะหนึ่งนะคะ เพิ่นกะมีบุญมีคุณ กะถือว่ามีบุญคุณนั่นแหละเนาะเพิ่นมาช่วยค่ะยายตุ้มนี่ไผซ้อยนี่ถือว่าเป็นบุญคุณหมดนะคะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นก็มาช่วยทั้งแรงกายแรงใจ ทั้งเงินในกระเป๋าเพิ่นนำนะคะที่มาช่วยวงหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ค่ะ ในนามของ เอฟ ซี รุ่นตะปูตะปูก็ขอขอบคุณ ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่น เข้ามาสนับสนุนเข้ามาเชียร์หมอลำเพชรลำเพลินเนาะถ้าเพิ่นจะจากไปก็ ให้เพิ่นไปดีๆนะคะพี่น้องเนาะโชคดีนะคะไปเจอวงหมอลำหรือไปเจอ ศิลปินไปเจอเรื่องดีๆที่เพิ่นจะไปทำคอนเทนต์ที่เพิ่นจะไปสนับสนุนนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ขอให้เพิ่นมีความสุขกับในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆกับวงหมอลำวงใหม่ๆหรือ เอ่อดาราศิลปินหรือสิไปทางลิเก ทางกำลังโด่งดังกำลัง เป็นไวรัลอยู่ในช่อง YouTube อยู่ในขณะนี้กะ กะเคารพการตัดสินใจของเพื่อนเนาะค่ะแต่ยายตุ้มก็ใจหายนะคะพี่น้องก็คิดฮอดนะคะยังฮักยังเพลงคือเก่านะคะพี่น้องเนาะ อัน ก็มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมามากมายก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนเนาะที่เพื่อนจะตัดสินใจนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนไปนอนหลับ จักคืนสองคืนจักมื้อสองมื้อแล้วถ้าเพื่อนเปลี่ยนใจจะยังอยู่กับ ยังอยู่คู่กับหมอลำเพชรลำเพลินยังจะต่อสู้อยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินค่ะยายตุ้มก็ดีแห้งดีใจเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่ถ้าเพื่อนว่าตัดสินใจแล้วบ่บ่เอาแล้ว มาก็มีแต่เรื่องแต่ราวกะบ่มีความสุขกะ เคารพในการตัดสินใจนะคะแต่จากใจยายตุ้มเด้อยังรักและก็ยังคิดถึงทุกๆคนนะคะทั้งยูทูบเบอร์ที่เข้ามาแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามยูทูบเบอร์เข้ามา เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะพอยายตุ้มกะยายตุ้มกะเว้าหลายๆคลิปแล้วนะคะที่ยายตุ้มเห็นคลิปนะคะว่า หลังจากที่เรามาเป็น เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนำกันแล้วนะคะกะไม่มี เอฟ ซี เก่าไม่มี เอฟ ซี ใหม่เนาะมีแต่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องถึงไผสิมาก่อนไผสิมาหลังกะ ฮักแพงหมอลำเพชรลำเพลินคือกันนะคะเนาะเนาะพี่น้องเนาะค่ะยายตุ้มก็เว้าไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะพี่น้องเนาะแต่ถ้าอยู่แล้วเพิ่นบ่มีความสุขเพิ่นแบบ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เหตุให้เพิ่นบ่สบายใจกะ เพิ่นสิถอยกะ เคารพในการตัดสินใจนะคะ ก็ยังย้ำคำเดิมนะคะยังรักและคิดฮอดเด้อค่ะ ไปทางใดก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะขอให้เจอ เอฟ ซี แล้วก็หมานหมานวิวหมานหมาน คนเข้าไปชมใน ในไลฟ์สดไลฟ์แห้งหรือคลิปต่างๆที่ ที่ทำขึ้นหลังจากต่อไปนี้หลังจากนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ยังหักแพงคือเก่าเด้อถ้าสิอยู่นำกันกะ ยังยินดีต้อนรับยินดีเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะพี่น้องเนาะค่ะถ้าสิไปกะ เคารพในการตัดสินใจนะคะ หักแพงกันคือเก่านะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเข้าไปทักทายบ้างนะคะเข้าไปทักทายบ้างแต่ว่าก็คงจะไม่ได้ทักทายทุกไลฟ์ทุกคลิปเหมือนเหมือนของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ในช่องหมอลำเพชรลำเพลินนี่ เวลาเพิ่นขึ้นไลฟ์หรือว่า ถ้ายายตุ้มบ่ได้เบิ่งในอันไลฟ์ ไลฟ์สดยายตุ้มกะไปตามไลฟ์แห้งนะคะพี่น้องไปตามค่ะไปกด ไปกดไลค์ให้แล้วก็ ถึงจะไม่ได้เม้นไม่ได้อะไรก็ไปฟังไปกดให้ค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะช่องแบบอย่างช่องตาแฟมิลี่นี่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะขอเอ่ยขอเอ่ยชื่อนะคะพี่น้อง อ่ายายตุ้มกดไลค์กด กดถูกใจให้ให้ทุกๆคลิปนะคะแล้วก็ตามไปดูไลฟ์แห้งไลฟ์อะไรให้นะคะถ้ามีเวลายายตุ้มก็ดูไลฟ์สดแล้วก็ คือ เขาเอิ้นอย่างคือมีส่วนร่วมในการเข้าไปเม้นเข้าไปอะไรเนาะค่ะ แต่และก็ช่องอื่นๆนะคะที่ ที่เพื่อนมาช่วยสนับสนุนมาช่วยเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินช่วงระยะหนึ่งก็ ค่ะยายตุ้มก็ อย่างช่องช่องบ่าวแม็กสตูดิโอนี่กะยายตุ้มกลับไปเบิ่งทุกคลิปนะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เม้นค่ะไม่ค่อยได้เม้นนะคะพี่น้องเนาะส่วนมากจะจะไปเบิ่งอันคลิปแห้งเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะยายตุ้มกลับไปเบิ่งนะคะพี่น้องหลายๆช่องนะคะถ้าเพิ่นตัดสินใจเพิ่นว่าจะไปจะถอยแล้วก็ หรือพ่อพ่อแม่แม่ที่เคยสนับสนุนเพชรลำเพลินกะค่ะ ก็ ใจหายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เคยฮักแพงกันเคยอยู่นำกันนะคะ พี่น้องเนาะ ก็ค่ะเคารพการตัดสินใจ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ยายตุ้มกะ มาเว้าถึงความในใจของยายตุ้มนะคะเนาะพี่น้องเนาะถึงยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ที่เพื่อนจะบ่ได้อยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินแล้วนะคะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะค่ะ ยังฮักแพงคือเก่าเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะพี่น้อง ยิ้มบ่อยากออกปานใดนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ เจอแต่เรื่องไม่สบายใจนะคะสอง สาม สี่ ห้าวันมานี้นะคะ พี่น้องก็จอบเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ก็บ่อยากเม้นปานใดนะคะ พี่น้องเนาะบ่ค่อยสบายใจค่ะ เมื่อกี้นี้ก็เข้าไปในช่องรักกับทักทายแม่ลุงอรุณแม่สงกรานต์กะเพิ่นกะเว้าคือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ไปไสแต่บางเทื่อก็บ่ได้เข้ามานะเพิ่นบ่สบายใจกะ แค่จอบๆเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเม้นนะคะ พี่น้องแม่จันหอมแม่พัดแบบนี้นะคะ พี่น้องคนเก่าคนแก่ที่เราเคยเป็น มิตรภาพที่ดีต่อกันมานะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะบ่มีหยังค่ะคลิปนี้นะคะ มาส่ง คำอวยพรดีๆให้ ยูทูบเบอร์ที่เพิ่นสิบ่ได้อยู่นำเฮาแล้วนะคะ ถึงจังใดก็ยังฮักแพงคือเก่าเด้อค่ะเด้อค่ะ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะคะยายตุ้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ แล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่เพิ่นสิจากลาเพชรลำเพลินไปแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ตลอดไปนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดถึงกันบ้างเด้อนะคะ แต่ถ้าตัดสินใจเพิ่นเหยแล้วเพิ่นเศร้าศูนย์เพิ่นเศร้าแบบ อันนั้นแล้วสิยังอยู่นำกันกะยินดีนะคะ อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คติท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ คิดดีพูดดีทำดีค่ะ สิ่งดีๆจะตามเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ พี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องหลับฝันดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ